สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ฝนพามาเยี่ยมหน้างานของช่างอ้นนะคะ วิศวกรสุดหล่อที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาใน
ครับ
TikTok เป็นอย่างดีอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้เจ้าของโครงการนะคะ พาทัวร์หน่อยว่าในงานนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคครับขอบคุณพี่ฝนนะครับมาไกลเลยเออ
เออมาไกลมางานนี้โดยเฉพาะนะคะคุณผู้ชม
โอเค เดี๋ยวพาไปดูบ้านนะครับอันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะสี่ห้องนอน
เขาเรียกสไตล์อะไรคะช่างอ้น
เขาเรียกสไตล์ contemporary นะครับ contemporary ก็คือการตกแต่งหินตกแต่งไม้นะครับแล้วก็มีบัวพวกนี้เยอะๆเลยนะครับ ก็สี่ห้องนอนนะครับห้องโถงกว้างๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำฝ้าหลุมนะครับโดยฝ้าหลุมเนี่ยตรงเนี้ยก็ วางแผนเรื่องการติดตั้งแอร์แอร์แขวนฝ้าอ่า
ไอแขวน อ่ะไอแขวนฝ้า
ฝังไว้ในฝ้าเลยตรงนี้เนี่ยควรทำก่อนนะครับที่จะปิดฝ้าทั้งหมดนะครับเราจะได้รู้ว่าเออระดับของฝ้าเนี่ยอยู่ตรงไหนหรือเดินท่อไปเนี่ยนะครับเราจะได้มองเห็นแล้วก็ service ได้ง่ายครับ
คือฝนเนี่ยเห็นคลิปของช่างอ้นใน TikTok มานานมากแล้วนะคะคุณผู้ชมให้ความรู้เกี่ยวกับงานวิศวกรรมเนี่ยเยอะมากก็วันนี้มีโอกาสมานะคะก็อยากจะมารีวิวบ้านที่ สร้างโดยวิศวกร
ครับ
จริงๆทำมาหลายหลังมากฝนก็เห็นมาหลายหลังมากเลยอยากจะเข้ามาดูว่าการเลือกใช้วัสดุการออกแบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถ้าฝนเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่กำลังจะหาบริษัทรับสร้างบ้านค่ะช่างอ้น
อ่า
ฝนควรจะเริ่มต้นยังไงดีไม่มีความรู้อะไรเลยอยากจะสร้างบ้านสักหนึ่งหลังทำไงดีคะ
คือเริ่มเลยนะเม็ดกระดุมเม็ดแรกเนาะนะครับเราก็ต้องตั้งงบประมาณเราก่อนเออรู้ว่าเรามีเงินกี่บาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หาพวกแบบก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปจ้างบริษัทเลยนะนะเราออกแบบก่อนนะออกแบบขนาดบ้านที่สามารถสร้างในงบประมาณเราอะได้แล้วเราค่อย ไปติดต่อผู้รับเหมานะครับหรือหาผู้รับเหมามาเปรียบเทียบราคา
ต้องบอกอะไรบ้างกับผู้ออกแบบ
อ่าอย่างแรกเลยก็คือความต้องการก่อน ความต้องการนะครับกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับงบประมาณที่เราอยากจะใช้ซึ่งผู้รับเหมาอ่าซึ่งพวกแบบเขาก็จะรู้ว่าว่า งบประมาณเท่านี้จะได้ขนาดพื้นที่บ้านเท่าไหร่นะครับเราจะได้วางแผนเรื่องการเขียนแบบต่อไป
นี่คือกระดุมเม็ดแรกที่คุณผู้ชมต้องติดให้ถูกนะคะปัญหาหลายๆครั้งที่เราเจอก็คือสร้างบ้านไปแล้วเงินหมดเพราะว่าเราเราไม่รู้เลยว่างบประมาณในการใช้จ่ายการทำบ้านของเราที่เราอยากจะได้เนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันแรกเลยนะคะก็คือวางแผนในเรื่องของการออกแบบฟังก์ชันที่เราอยากจะใช้งานกับงบประมาณให้เหมาะสมกัน
เงินหมดใช่ อืม ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะทำยังไงต่อ
อ่าพอเรารู้แล้วเนาะว่าอ่าเรามีแบบแล้วอ่าเรามีเงินเท่าไหร่เรามีแบบ เราก็หาผู้รับเหมา การเปรียบเทียบผู้รับเหมาตัวเนี้ยสำคัญมากเออ จะได้ยินข่าวบ่อยๆทิ้งงาน
โดนโกง
อ่าโดนโกงนะครับดังนั้นหาผู้รับเหมาเปรียบเทียบ
ก่อนจะไปหาผู้รับเหมาขอเบรกช่างอ้นนิดนึงทำยังไงจะดูผู้รับเหมาให้ออกว่าเขาจะไม่โกงเขาจะไม่ทิ้งงานงานเขาจะดีเรามีวิธีดูยังไงคะมีวิธีเลือกยังไงดีกว่า
อืม คือผู้รับเหมามันก็มีหลายแบบเนาะนะครับอย่างแรกเลยนะที่อยากให้ดูเลยคือผู้รับเหมาต้องมีความรู้ นะผู้รับเหมาก็ต้องมีความรู้ในงานเขาอะ อาจจะทำอะไรเขาสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง นะครับนั่นหมายความว่าเขาแม่นเรื่องเทคนิคงานเขาแม่นเรื่องงานที่เขาทำนะสองก็คือ เราดูเรื่อง สถานะการเงินนะครับอันนี้เราอาจจะดูไม่ออกนะครับแต่
มันจะดูยังไง
แต่เราพูดคุยนะครับเรามองดูภายนอกเนี่ยก็พอดูออกได้นะครับประเมินคร่าวๆแล้วกันเนาะ มันจะสำคัญในเรื่องของงวดงาน มันจะสัมพันธ์กันในเรื่องของงวดงานนะครับการแบ่งงวดงานตั้งแต่งวดแรกจนถึงงวดสุดท้ายเนี่ยนะครับ แฟร์เปล่านะครับหรือได้เปรียบใครได้เปรียบให้เสียเปรียบตัวนี้ก็เป็นจุดบ่งบอกเรื่องสถานะทางการเงินได้เหมือนกัน
พอเลือกผู้รับเหมามาได้สักสามเจ้าแล้วทำยังไงต่อคะ
อ่าอย่างแรกเลยก็เปรียบเทียบเรื่องเรื่องราคาอ่าเรื่องราคาราคาถูกที่สุดอาจจะไม่ใช่ผู้รับเหมาที่ดีที่สุดนะครับหรือแพงที่สุดก็อาจจะไม่ดีที่สุด
ฝนจะได้เจอคำถามบ่อยมากพี่ฝนคะ เจ้านี้ตารางเมตรละหมื่นห้าเจ้านี้ตารางเมตรละหมื่นสองเจ้านี้ตารางเมตรละสองหมื่นมันต่างกันยังไงคะช่างอ้นถึงจะบอกว่าเอ้าเราไม่เอาที่ถูกที่สุดเหรอคะเราจะอธิบายตรงนี้ยังไง
จริงๆมันก็ไม่มีมาตรฐานตายตัวเนาะว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขารับถูกรับแพงเพราะอะไรครับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ได้ตามที่เราต้องการไหมนะครับหรือคุณภาพงานนะครับเหมือนกันหรือเปล่าฉะนั้น ผู้รับเหมาเราก็ต้องเข้าไปดูหน้างานเขาด้วยนะครับเพื่อเปรียบเทียบเรื่องของคุณภาพงานนะความเรียบร้อยนะครับทำแล้วแก้ทำแล้วแก้หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ สำคัญเหมือนกัน
ระดับฝีมือบางทีขึ้นราคาก็ขึ้นอยู่กับระดับฝีมือช่างด้วยนะช่างก็มีหลายเลเวลการออกแบบก็มีหลายเลเวลนะคะคุณผู้ชมก็กระดุมเม็ดแรกอย่างที่บอกก็คือการออกแบบให้เหมาะสมกับงบประมาณ
ใช่ ใช่ อืม
การหาช่างก็ต้องดูด้วยว่าผลงานของเขาเป็นยังไงเขามีความรู้ไหมอะอย่างช่างอ้นเงี้ยผลติดตามมานานอยู่ในช่องเขาเขาจะให้ความรู้เยอะแล้วทีเนี้ย
ใช่ครับ
ง่ายมากถ้าผลจะดูช่างอ้นเนี่ยมีความรู้ไหมผลแค่ไปเลื่อนดู TikTok อะแล้วผลดูอ่าถ้าโดยส่วนมากคอนเทนต์เอ่อคอมเมนต์โดยส่วนมากเป็นไปในทิศทางบวกผลจะรู้แล้วว่าอ๋อคนนี้มีความรู้จริงๆอ่าแล้วด้วยความที่จบเป็นวิศวกรโยธามาโดยตรงมันก็จะทำให้หน้างานแบบนี้ค่ะ
อ่า ครับอืม ใช่ครับ
วิศวกรคุมงานเองเพราะฉะนั้นการมีปัญหาในเรื่องของเทคนิคเกี่ยวกับวิศวกรเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาเพราะว่าดูเองทุกหลัง
ใช่ครับ ดูเองใช่ครับ
อืมผมเดินดูรอบบ้านนะคะยังไม่เห็นจุดไหนร้าวเลยนะ
ครับ
ก็คือหน้างานสวยมากนะคะก็ใช้เทคนิคแบบนี้แหละ
ใช่
หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะสร้างบ้านแล้วได้หน้างานสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อช่างอ้นได้เลยอ่าช่างอ้นให้เอ่อคอนแทคหน่อยค่ะถ้าเกิดอยากจะสร้างบ้านสวยๆแบบนี้ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็ทักมานะครับทางช่องช่างอ้นได้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นหน้างานคุณภาพอีกหน้างานหนึ่งนะคะก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะคะช่างอ้นวันนี้ก็หวังจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะคุณผู้ชมได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากช่างอ้นนะคะถ้าใครอยากจะได้ไอเดียอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็สามารถทักหาช่างอ้นได้โดยตรงตามที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ให้ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ ครับ
ก็วันนี้ฝนและช่างอ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ